สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้กับเมนูกุ้งทอดราดซอสข่านะคะนี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้งนะคะ เราใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เอาเปลือกออกเนาะนี่ค่ะ แล้วก็เหลือส่วนที่เป็นหัวแล้วก็หางไว้นะคะ ส่วนหัวเราตัดตรงที่เป็นลูกตาแล้วก็ตรงแหลมๆไว้ ตรงตรงที่มันแหลมๆตรงนี้ค่ะ ออกไปนะคะ จะได้ทานได้ง่ายขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ค่ะไปทอด ส่วนของกุ้งทอดนะคะ ก็จะมีไข่ มีแป้งสาลีนะคะ สามอย่าง แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอดค่ะ สามอย่างนี้นะ ส่วนของน้ำซอสนะคะ ก็จะเป็นเครื่องต้มข่าเลยค่ะนี่ค่ะ ตามที่เห็นเลย แต่ว่าที่สำคัญก็คือ อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ ตัวนี้เป็นหัวกะทิแล้วก็นมจืดนะคะ เพิ่มความมันนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นครีมก็ได้นะคะ หรือวิปครีมก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย ตามความเข้มข้นเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นเปลือกกุ้งนะคะ เราจะเก็บเอาไว้ด้วยนะคะ เราจะทำเอามาทำเป็นน้ำซอสของมันนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องต้มข่าค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากใส่หางกะทิลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ต้มหางกะทินะคะ ก็รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะนี่ค่ะ อันนี้เราก็ร้อนๆนิดนึงนะคะ เราใส่เครื่องต้มข่าไปก่อนค่ะ ใส่หอมแดงนะคะ ที่บุบไว้แล้วนะคะ ใช้เป็นหอมไทยนะคะ จะมีกลิ่นที่หอมกว่า บุบพอแตกนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยข่านะคะ ข่าเราจะใช้เป็นข่ากึ่งแก่กึ่งอ่อนนะคะ กลางๆนะคะ ถ้าเกิดอ่อนไปเนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นหอม ถ้าแก่เกินไปเนี่ยมันก็จะกินไม่ได้เนาะ มันก็จะหอมแต่ว่ามันก็จะกินไม่ได้นะคะ ส่วนมากต้มข่าเราก็จะกินข่าด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นจะใส่กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะคะ กลางๆใส่ลงไปเลย ตามด้วยรากผักชีนะคะ ก็ทุบนิดนึงนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นหางนะคะ ส่วนหัวกะทิเราจะเอาไว้ทำเป็นน้ำซอสนะคะ เคี่ยวข้นๆอีกทีนึง ส่วนตัวนี้เราจะเคี่ยวให้น้ำเขาหอมก่อนเนาะ นี่ค่ะ เป็นน้ำซอส ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เล็กน้อย อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทำด้วยนะคะ ทำมากทำน้อยนะคะ พอเดือดแบบนี้ก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลย อันนี้เราจะใช้น้ำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นน้ำซอสนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเยอะมากนะคะ เอาแค่ให้พอราดซอสก็พอค่ะ ราดกุ้ง เอ่อ ราด ราดกุ้งที่เราจะทอดนะคะ พอเดือดแบบนี้นะคะ ใส่เปลือกกุ้งลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตัวเปลือกกุ้งก็จะทำให้ อ่า น้ำต้มข่าของเราเนี่ยหอมขึ้นนะคะ นี่ ถ้ามีเวลานะคะ แนะนำเอาไปเผาไฟหรือว่าเอาไปคั่วนะคะ เปลือกกุ้งก็จะหอมมากขึ้นนะคะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ พอเดือดแบบนี้ก็ปรุงรสด้วยพริกนะคะ ใช้พริกขี้หนูนะคะ กับพริกแดงนะคะ ผสมกันนะคะ เพื่อสีสันแล้วก็ความหอม แต่จริงๆเราก็ไม่ได้เอาหรอกนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะกรองเฉพาะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะคะ เราอยากให้มีรสเผ็ดนิดนึงค่ะ ก็เลยใส่ไปตอนนี้นะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ อันนี้ยังไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ มะนาวเราจะใส่ตอนท้ายตอนที่ทำเป็นน้ำซอสนะคะ อันนี้เอาแค่ให้รสหวานหอมแล้วก็เขาเรียกว่าหอมเครื่องต้มยำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสชาติอีกทีหนึ่งค่ะ ปิดไฟค่ะ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป เพิ่มความหอมนะคะ ก็คน นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นน้ำต้มข่านะคะ เดี๋ยวเราไปกรองนะคะ ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะคะ กรองเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำน้ำค่ะ ตัวเปลือกกุ้งมันก็จะมีหัวกุ้งด้วยนะคะ มีเป็นสีแดงๆออกมานิดนึงเห็นไหมคะ โอเค นี่ค่ะ ตอนที่เรากรองแล้วนะคะ เราก็เอามาต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่เห็ดลงไปนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเห็ดหิมะขาวนะคะ ใครจะใช้เห็ดอะไรก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ก็ใส่ลงไป เอาให้เห็ดพอสุกค่ะ ใส่ตะไคร้นะคะ เพิ่มสีสัน แล้วก็ข่า สองสามชิ้นนะคะ นิดนึงค่ะ จะได้รู้ว่าเป็นซอสข่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ ต้องใส่ก่อน นี่ ทีนี้ก็ตามด้วยหัวกะทินะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตัวนี้เราเป็นกะทิที่เราคั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความหวานแล้วก็หอมด้วยค่ะ ใส่ลงไป สำหรับคนที่ชอบหวานนิดนึงนะคะ อาจจะเติมน้ำตาลหน่อยนึงก็ได้นะคะ แต่ของเราไม่ไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่ากะทิกะทิธรรมชาติมันค่อนข้างจะหวาน จากนั้นก็ คนนิดนึงค่ะ เนี่ยเห็ดแป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้วค่ะ เอาแค่พอเดือดเขาก็สุกแล้วเนาะ สุกนิ่ม แล้วก็เคี่ยวไปค่ะ ให้เขางวดนิดนึงค่ะ ตามด้วยนมจืดนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มความมันให้กับซอสของเรานะคะ ก็คนต่อนะคะ เคี่ยวไป ระหว่างนี้ก็ชิมรสชาติได้นะคะ ปรุงให้ได้รสตามชอบได้เลย เราจะเหลือน้ำมะนาวนะที่เรายังไม่ได้เติมนะคะ แล้วก็มีผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ ฉีกลงใส่นิดนึงค่ะ เพื่อให้สีสวยๆเนาะ คนนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะว่ามันจะ ข้นขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราอยากให้เขาเป็นซอสข้นๆนะคะ เราก็จะใช้ตัว แป้งมันช่วยนะคะ ใช้แป้งมันนะคะ ละลายน้ำนะคะ อารมณ์ประมาณราดหน้าค่ะ ก็คือรอให้เขาเดือดๆนะคะ แล้วก็ ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆหยอดแล้วก็คนค่ะ เนี่ยอย่าใส่เยอะทีเดียวนะคะ ไม่งั้นถ้าหนืดเกินไปเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้นะคะ เราต้องค่อยๆเอา ค่อยๆคนว่าเราอยากได้ความเข้มข้นประมาณไหน โอเค ขออีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ ค่อยๆหยอด นี่ แป้งมันต้องใส่ตอนที่เขาเดือดๆนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่ข้นนะคะ มันจะ แล้วก็ต้องรีบคนด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนๆ นี่ โอเค ประมาณนี้ค่ะที่เราอยากได้ ให้ดูให้เป็นซอสให้มันข้นๆนิดนึงนะคะเนี่ย หรือว่าใครชอบข้นกว่านี้ก็จะใช้ข้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย แค่นี้แล้วก็ปิดไฟ ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ ต้มข่าต้องออกเปรี้ยวนะคะ เราต้องใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย พอๆกับน้ำปลานะคะ แล้วก็คน ใส่ก้านผักชีฝรั่งไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็ตัวผักชีนิดนึง นี่ค่ะ ที่เหลือแล้วก็ไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะ ใส่แค่พอเขาได้กลิ่นหอมๆนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตัวน้ำซอสของเราไว้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปทำกุ้งส่วนของกุ้งกันค่ะ กุ้งทอดกันค่ะ ส่วนของกุ้งนะคะ เราก็จะเอากุ้งที่เราแกะเปลือกไว้แล้วนะคะ ชุบลงไข่ ชุบไข่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาลงมาชุบกับแป้งอย่างนี้ค่ะ นี่ใครชอบหนาก็อาจจะชุบสองรอบก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบหนาก็รอบเดียวก็ได้ค่ะ แล้วก็ เคาะนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดเลย นี่ ค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดเลยนะคะ ค่ะเอาแค่พอเหลืองสุกได้ที่นะคะ ก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าใครชอบกรอบกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยของเราเอาแค่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะปึ๊บ แล้วก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาแต่งจานกันนะคะ กุ้งทอดของเราก็เสร็จดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยงามมาก แล้วก็เอาเห็ดมาเรียงกันแบบนี้ แล้วก็เอากุ้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ วางเลย สุดท้ายเราก็จะมาราดด้วยซอสต้มข่าของเรานะคะ ที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ซอสต้มข่าของเรานะคะ ข้นๆแบบนี้ แล้วก็ราดลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ นี่ กุ้งทอดราดซอสข่านะคะ ในแบบของครัวพิศพิไลก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอาหารไทยแบบประยุกต์นะคะ หน้าตาก็ ใช้ได้อยู่เนาะ ชมตัวเองแล้วกันไม่มีคนชม <laughs> นี่ค่ะ โอเค นี่ ก็ไปลองทำดูแล้วกันค่ะ ชอบ ชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีไอเดียใหม่ก็มาแนะนำกันได้นะคะ หรือว่าใครคิดว่าเฮ้ยมันยังมันน่าจะขาดอะไรไปก็มาติชมมาคุยกันได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ